TTB สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ารับบริการด้านใดดีคะ
มาติดต่อสินเชื่อบ้านค่ะ
ติดต่อสินเชื่อบ้าน อันนี้เป็นการซื้อหรือว่ารีไฟแนนซ์คะลูกค้า
รีไฟแนนซ์บ้านค่ะ
รีไฟแนนซ์บ้านนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวขอบัตรประชาชนลูกค้านิดนึงค่ะ
อืมได้ค่ะ
ลูกค้าชื่อคุณโรยรินแสงกุวันนะคะ
ค่ะ
ขอทราบที่อยู่ปัจจุบันค่ะ
47/25หมู่1ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ได้ค่ะหมายขออนุญาตนะคะ เบอร์โทรศัพท์ลูกค้าเบอร์อะไรคะ
0984422282ค่ะ
ค่ะที่อยู่ที่ทำงานค่ะลูกค้า
ที่อยู่ที่ทำงานเป็น บริษัทนะคะออโต้ลีฟค่ะ
ค่ะ
700/141หมู่7 ตำบลคลองตำหรุอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ ค่ะ และ ตอนนี้รายได้ลูกค้าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ฐานเงินเดือนอยู่ที่30,000ค่ะแต่ก็จะมี OT แล้วก็โบนัสด้วย
รวมๆกันแล้วก็ประมาณถึงเกือบ 50,000นะคะ
50,000ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือข้อมูลที่ลูกค้าแจ้งก็คืออยู่ใน แจ้งเหมือนในระบบเลยถูกไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
ในระบบปิดแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะโอเค
โอเคค่ะ
ได้ค่ะนี่ขออนุญาตคืนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสนใจสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ก่อนตัวเนี้ยลูกค้าต้องสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
สอบถามลูกค้าเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าบ้านที่ลูกค้าจะรีไฟแนนซ์นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าผ่อนมากี่ปีแล้วคะ
6 ปีค่ะ
6 ปีนะคะ เราต้องการขอวงเงินเพิ่มด้วยไหมคะตัวนี้
ไม่ค่ะเอาเฉพาะตัวกู้บ้านอย่างเดียวเลยค่ะ
ดอกเบี้ยที่ลูกค้าของที่อยู่ธนาคารเดิมดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่คะ
อยู่ที่กสิกรตอนนี้7.2ค่ะ
7.2 ค่ะ เดิมอยู่กสิกรเนาะ
ใช่ค่ะ
วงเงินตอนแรกที่ซื้อมาค่ะ บ้านหลังนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
2.5 ล้านค่ะ
2.5 ล้านตอนนี้คงเหลืออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่ประมาณ1.8 ล้านค่ะ
อ๋อซื้อมาเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคได้ค่ะ แล้วอันนี้ต้องการขอวงเงินเพิ่มเติมด้วยไหมคะลูกค้า
ไม่ใช้ค่ะเอาแค่ตัวบ้านอย่างเดียว
ไม่ ตัวบ้านอย่างเดียวเนาะค่ะก่อนที่จะแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะเจ้าหน้าที่ชื่ออุทุมพรทับทิมนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เลขที่บัตรพนักงาน 44378 ค่ะ
ค่ะ
บัตรนายหน้าประกันภัยนะคะ 5703007629 ประกันวินาศภัยค่ะ
ค่ะ
5704021221 นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะขออนุญาตก่อนแนะนำผลิตภัณฑ์ขออนุญาตแจ้ง4สิทธิ์ของลูกค้าก่อนนะคะ คือตัวนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะข้อแรกนะคะก็คือสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ
อืม
2นะคะสิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระนะคะ3ค่ะสิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมค่ะ4ค่ะสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ
อืมค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะ ตัวต่อไปค่ะลูกค้าอันนี้ค่ะขออนุญาตเก็บใบนี้นะคะ อันนี้ค่ะจะเป็น12 ข้อของคปภ.นะคะซึ่งจะมีทั้งหมด
อืม
12 ข้อก็คือว่าผู้ซื้อนะคะ ผู้ซื้อควรเข้าใจว่าการซื้อประกันนะคะไม่ใช่เงินฝากนะคะ2ค่ะผู้ซื้อค่ะควรขอดูอนุญาตที่เป็นนายหน้าประกันชีวิตหรือประกันนายหน้าวินาศภัยของพนักงานธนาคารค่ะ3ค่ะผู้ซื้อควรเลือกแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองความต้องการของตนเองนะคะ4ค่ะผู้ซื้อควรวางแผนและประมาณรายรับรายจ่ายเพื่อให้สามารถจ่ายค่าเบี้ยประกันให้ครบตลอดระยะเวลาสัญญาค่ะ5ค่ะผู้ซื้อควรเข้าใจถึงความคุ้มครองและข้อยกเว้นของกรมธรรม์นั้นๆเนาะหากไม่เข้าใจก็สอบถามพนักงานได้เลยนะคะ6ค่ะผู้ซื้อมีสิทธิ์เลือกซื้อประกันภัยด้วยความสมัครใจและปฏิเสธได้นะคะหากไม่เป็นไปตามความต้องการของตนเองค่ะ7ค่ะในกรณีที่ต้องการกรอกใบคำขอเอาประกันภัยค่ะผู้ซื้อควรกรอกด้วยตนเองหรือหากไม่ได้กรอกด้วยตนเองค่ะผู้ซื้อจำเป็นต้องตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะคะโดยไม่ให้ข้อความที่เป็นเท็จค่ะหรือปกปิดข้อความจริงก่อนลงลายมือชื่อในใบคำขอเอาประกันนะคะ8ค่ะผู้ซื้อควรสอบถามถึงสิทธิและระยะเวลาในการยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยโดยผู้ซื้อสามารถใช้สิทธิยกเลิกกรมธรรม์ประกันชีวิตได้ภายใน15วันนับจากวันที่รับกรมธรรม์ประกันชีวิตค่ะ และได้รับเบี้ยประกันคืนหลังจากหักค่าใช้จ่ายค่าตรวจสุขภาพหากมีนะคะลูกค้าทั้งนี้หากผู้ซื้อยกเลิกกรมธรรม์ประกันชีวิตหลังจากระยะเวลาดังกล่าวผู้ซื้อสามารถใช้สิทธิ์เวนคืนตามที่กำหนดในกรมธรรม์ได้เลยนะคะ9ค่ะผู้ซื้อสามารถชำระเบี้ยประกันค่ะให้ชำระเงินเข้าบัญชีบริษัทประกันภัยเท่านั้นและจะต้องได้รับเอกสารในการชำระเงินด้วยค่ะ10ค่ะผู้ซื้อควรสอบถามถึงช่องทางการติดต่อหรือการเรียกร้องผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยจากผู้ขายค่ะ11ค่ะเมื่อได้รับกรมธรรม์ประกันภัยแล้วนะคะผู้ซื้อควรตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยว่าถูกต้องและเป็นไปตามการเสนอขายหรือไม่ค่ะ12ค่ะผู้ขายยังคงมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายและไม่อาจใช้ข้อแนะนำข้างต้นเป็นการอ้างสิทธิ์เหนือผู้บริโภคค่ะอันนี้จะเป็น12ข้อของคปภ.นะคะลูกค้า
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เพื่อเปรียบเทียบดอกเบี้ยที่ลูกค้าต้องการนะคะว่าเผื่อลูกค้ามีตัวเลือกว่าดอกเพราะเราจะมีดอกเบี้ยทั้งหมด3แบบนะคะในการรีไฟแนนซ์บ้านนะคะลูกค้า อันนี้ค่ะขออนุญาตให้ลูกค้าดู
ค่ะ
เอกสารชุดนี้นะคะ
อ่าได้ค่ะ
ให้ดูพร้อมกันเลยด้านบนนะคะจะแจ้งว่าสินเชื่อของสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์นะคะเป็นสินเชื่อบุคคลแบบมีหลักประกันนะคะที่ต้องจดทะเบียนจำนองหลักทรัพย์นะคะเป็นประกันหนี้กับธนาคารนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรีไฟแนนซ์จากธนาคาร
อืม ค่ะ
และเฉพาะสถาบันการเงินที่ธนาคารให้ความเห็นชอบเท่านั้นนะคะ ตัวเงื่อนไขค่ะคุณสมบัติของผู้กู้นะคะก็คือผู้กู้หลักค่ะจะอายุที่ 20-60 ปีเท่านั้นนะคะของสัญชาติไทยนะคะในกรณีที่มีรายได้ประจำค่ะขั้นต่ำจะอยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือนค่ะอายุงานปัจจุบันค่ะตั้งแต่4เดือนขึ้นไปก็สามารถ
อืม
ทำรายการรีไฟแนนซ์หรือว่าสินเชื่อต่างๆได้เลยนะคะแต่ถ้าในกรณีเจ้าของกิจการค่ะรายได้ขั้นต่ำจะอยู่ที่
ค่ะ
50,000 บาทต่อเดือนค่ะกิจการปัจจุบันค่ะจดทะเบียนดำเนินการตั้งแต่2ปีขึ้นไปค่ะตัวนี้นะคะ
ค่ะ
วงเงินสินเชื่อค่ะวงเงินสินเชื่อขั้นต่ำที่จะขอกับทางธนาคารก็คือ 500,000 บาทนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะก็คือต้องกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเท่านั้นนะคะลูกค้านะคะและระยะเวลาในการกู้ค่ะสูงสุดเนี่ยเราจะกู้ไม่เกิน35ปีในการผ่อนชำระนะคะหรือไม่เกิน65ปีของอายุของผู้กู้
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะตัวนี้เนาะ ในช่องทางการชำระเงินค่ะการชำระเงินเนี่ยก็จะชำระกันเป็นแบบงวดๆตามระยะเวลาสัญญาตลอดคงที่แบบนั้นเลยนะคะตลอดอายุการสัญญาจะผ่อนเท่ากันทุกเดือนนะคะตัวนี้นะคะส่วนการสมัครสินเชื่อบ้านนะคะตัวนี้ก็คือว่าเราเนี่ยจะสามารถสมัครบัตรเครดิตให้ลูกค้าด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความยินยอมของลูกค้าด้วยว่าต้องการสมัครบัตรเครดิตร่วมด้วยไหมหรือว่าไม่ต้องการ
ค่ะ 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 มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยไม่ได้มีผลอะไร
อืม
ต่อการอนุมัตินะคะตรงนี้นะคะส่วน ถ้าในกรณีลูกค้าค่ะเป็นผู้กู้คนเดียวเดิมผู้คนเดียวเนาะโอเคถ้าในกรณีมีผู้กู้ร่วมก็สามารถใช้ผู้กู้ร่วมได้นะคะแต่ว่าอายุต้อง20
ค่ะ ผู้คนเดียวค่ะ
ปีขึ้นไป
อ๋อค่ะ
นะคะอันนี้ขออนุญาตแจ้งเกี่ยวกับตัวอัตราดอกเบี้ยค่ะลูกค้าอัตราดอกเบี้ยเราค่ะจะมีทั้งหมด3แบบนะคะ2แบบแรกค่ะจะเป็นเงื่อนไขตรงที่ว่าเราต้องสมัครครบ3ประเภทก็คือว่าสมัครประกันวงเงินคุ้มครองวงเงิน
ค่ะ อืม
MRTA นะคะ
ค่ะ
2ค่ะหักผ่านบัญชีนะคะ3ก็คือทำบัตร ATM นะคะตัวนี้นะคะซึ่ง2ประเภทนี้จะแตกต่างกันตรงที่ว่า 1ก็คือเราฟรีจำนองให้นะคะฟรีจำนองหมายถึงว่าธนาคารจะเป็นคนรับภาระเรื่องค่าจดจำนองเองก็คือ 1%
อืม อืม ค่ะ
นะคะดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีค่ะ1ถึงปีที่3จะอยู่ที่ 3.64 ค่ะ
ค่ะ
หลังจากปีที่3เป็นต้นไปดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 5.75 ก็คือตรงนี้นะคะ
อืมค่ะ
ส่วนแบบที่2ค่ะ อันนี้ลูกค้าเป็นรับภาระเรื่องค่าจดจำนองเองจะอยู่ที่ 3.39 นะคะปีที่4เป็นต้นไปจะอยู่ที่ 5.75 นะคะ
อืมค่ะ
หลังจากปีที่4เป็นต้นไปอะค่ะแบบที่1แบบที่2จะเท่ากันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าปีแรกถ้าแบบแรกอะค่ะในกรณีที่ธนาคารรับภาระเองนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าต้องมีสัญญาที่เรา5ปีคืออยู่กับเราที่เรา5 ปีไม่สามารถอยู่ที่เรา5ปีรีไฟแนนซ์ไปที่ไหนไม่ได้แต่ถ้าในกรณีครบ3ปีแล้วลูกค้าต้องการที่จะรีไฟแนนซ์ไปที่อื่นได้ไหมได้ค่ะลูกค้าคืนค่าจดจำนองให้เรา
อืม ค่ะ ค่ะ
1% ที่เราเสีย
อ๋อค่ะ
1 จำนองก็คือตามวงเงินที่เราจดจำนองไปครั้งแรก
อืม
นะคะตรงนี้นะคะส่วนแบบที่2ก็คืออยู่ที่เรา3ปีตามปกติพื้นฐานโดยทั่วไปเลยก็คือ3ปีสามารถรีไฟแนนซ์ได้ปกตินะคะส่วนแบบที่3ค่ะลูกค้าตัวนี้ไม่ต้องสมัครครบ3อย่างลูกค้าจะทำประกันก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เกี่ยว
ค่ะ
ตัวนี้จะไม่มีผลต่อการอนุมัติใดๆเลยนะคะก็คือดอกเบี้ยค่ะปีที่1ถึงปีที่3จะเฉลี่ยอยู่ที่
อืมค่ะ
4.38 ค่ะ
ค่ะ
หลังจากปีที่4เป็นต้นไปจะอยู่ที่ 5.75 ตรงนี้นะคะตรงนี้ลูกค้าจะเป็นคนรับภาระเรื่องค่าจดจำนองเอง
อืม อืม
นะคะตรงนี้นะคะก็คือสัญญา3ปีก็รีไฟแนนซ์ได้ตามปกติเลยค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่ของที่อยู่ธนาคารเดิมดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่คะ
อยู่ที่กสิกรตอนนี้7.2ค่ะ
7.2 ค่ะเดิมอยู่กสิกรเนาะ
ใช่ค่ะ
วงเงินตอนแรกที่ซื้อมาค่ะบ้านหลังนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
2.5 ล้านค่ะ
2.5 ล้านตอนนี้คงเหลืออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อยู่ที่ประมาณ1.8 ล้านค่ะ
อ๋อซื้อมาเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคได้ค่ะแล้วอันนี้ต้องการขอวงเงินเพิ่มเติมด้วยไหมคะลูกค้า
ไม่ใช้ค่ะเอาแค่ตัวบ้านอย่างเดียว
ไม่ ตัวบ้านอย่างเดียวเนาะค่ะก่อนที่จะแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะเจ้าหน้าที่ชื่ออุทุมพรทับทิมนะคะเลขที่บัตรพนักงาน
ค่ะ ได้เลยค่ะ
378 ค่ะ
ค่ะ
บัตรนายหน้าประกันภัยนะคะ 570-300-7629 ประกันวินาศภัยค่ะ
ค่ะ
570-402-1221 นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ ตัวนี้นะคะขออนุญาตก่อนแนะนำผลิตภัณฑ์ขออนุญาตแจ้ง4สิทธิ์ของลูกค้าก่อนนะคะคือตัวนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะข้อแรกนะคะก็คือสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ
อืม
2นะคะสิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระนะคะ3ค่ะสิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมค่ะ4ค่ะสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะ
อืมค่ะ
ตัวนี้จะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะคะตัวต่อไปค่ะลูกค้าอันนี้ค่ะขออนุญาตเก็บใบนี้นะคะอันนี้ค่ะจะเป็น12 ข้อของคปภ.นะคะซึ่งจะมีทั้งหมด12
อืม
ข้อก็คือว่าผู้ซื้อนะคะ ผู้ซื้อควรเข้าใจว่าการซื้อประกันนะคะไม่ใช่เงินฝากนะคะ2ค่ะผู้ซื้อค่ะควรขอดูอนุญาตที่เป็นนายหน้าประกันชีวิตหรือประกันนายหน้าวินาศภัยของพนักงานธนาคารค่ะ3ค่ะผู้ซื้อควรเลือกแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองความต้องการของตนเองนะคะ4ค่ะผู้ซื้อควรวางแผนและประมาณรายรับรายจ่ายเพื่อให้สามารถจ่ายค่าเบี้ยประกันให้ครบตลอดระยะเวลาสัญญาค่ะ5ค่ะผู้ซื้อควรเข้าใจถึงความคุ้มครองและข้อยกเว้นของกรมธรรม์นั้นๆเนาะหากไม่เข้าใจก็สอบถามพนักงานได้เลยนะคะ6ค่ะผู้ซื้อมีสิทธิ์เลือกซื้อประกันภัยด้วยความสมัครใจและปฏิเสธได้นะคะหากไม่เป็นไปตามความต้องการของตนเองค่ะ7ค่ะในกรณีที่ต้องการกรอกใบคำขอเอาประกันภัยค่ะผู้ซื้อควรกรอกด้วยตนเองหรือหากไม่ได้กรอกด้วยตนเองค่ะผู้ซื้อจำเป็นต้องตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะคะโดยไม่ให้ข้อความที่เป็นเท็จค่ะหรือปกปิดข้อความจริงก่อนลงลายมือชื่อในใบคำขอเอาประกันนะคะ8ค่ะผู้ซื้อควรสอบถามถึงสิทธิและระยะเวลาในการยกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยโดยผู้ซื้อสามารถใช้สิทธิยกเลิกกรมธรรม์ประกันชีวิตได้ภายใน15วันนับจากวันที่รับกรมธรรม์ประกันชีวิตค่ะ
ค่ะ
และได้รับเบี้ยประกันคืนหลังจากหักค่าใช้จ่ายค่าตรวจสุขภาพหากมีนะคะลูกค้าทั้งนี้หากผู้ซื้อยกเลิกกรมธรรม์ประกันชีวิตหลังจากระยะเวลาดังกล่าวผู้ซื้อสามารถใช้สิทธิ์เวนคืนตามที่กำหนดในกรมธรรม์ได้เลยนะคะ9ค่ะผู้ซื้อสามารถชำระเบี้ยประกันค่ะให้ชำระเงินเข้าบัญชีบริษัทประกันภัยเท่านั้นและจะต้องได้รับเอกสารในการชำระเงินด้วยค่ะ10ค่ะผู้ซื้อควรสอบถามถึงช่องทางการติดต่อหรือการเรียกร้องผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยจากผู้ขายค่ะ11ค่ะเมื่อได้รับกรมธรรม์ประกันภัยแล้วนะคะผู้ซื้อควรตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยว่าถูกต้องและเป็นไปตามการเสนอขายหรือไม่ค่ะ12ค่ะผู้ขายยังคงมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายและไม่อาจใช้ข้อแนะนำข้างต้นเป็นการอ้างสิทธิ์เหนือผู้บริโภคค่ะอันนี้จะเป็น12ข้อของคปภ.นะคะลูกค้า
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวอันนี้ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เพื่อเปรียบเทียบดอกเบี้ยที่ลูกค้าต้องการนะคะว่าเผื่อลูกค้ามีตัวเลือกว่าดอกเพราะเราจะมีดอกเบี้ยทั้งหมด3แบบนะคะในการรีไฟแนนซ์บ้านนะคะลูกค้า
อ๋อ
อันนี้ค่ะขออนุญาตให้ลูกค้าดู
ค่ะ
เอกสารชุดนี้นะคะ
อ่าได้ค่ะ
ให้ดูพร้อมกันเลย
อืม
ด้านบนนะคะจะแจ้งว่าสินเชื่อของสินเชื่อบ้านรีไฟแนนซ์นะคะเป็นสินเชื่อบุคคลแบบมีหลักประกันนะคะที่ต้องจดทะเบียนจำนองหลักทรัพย์นะคะเป็นประกันหนี้กับธนาคารนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรีไฟแนนซ์จากธนาคาร
ค่ะ
และเฉพาะสถาบันการเงินที่ธนาคารให้ความเห็นชอบเท่านั้นนะคะ ตัวเงื่อนไขค่ะคุณสมบัติของผู้กู้นะคะก็คือผู้กู้หลักค่ะจะอายุที่ 20-60 ปีเท่านั้นนะคะของสัญชาติไทยนะคะในกรณีที่มีรายได้ประจำค่ะขั้นต่ำจะอยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือนค่ะอายุงานปัจจุบันค่ะตั้งแต่4เดือนขึ้นไปก็สามารถ
อืม
ทำรายการรีไฟแนนซ์หรือว่าสินเชื่อต่างๆได้เลยนะคะแต่ถ้าในกรณีเจ้าของกิจการค่ะรายได้ขั้นต่ำจะอยู่ที่
ค่ะ
50,000 บาทต่อเดือนค่ะกิจการปัจจุบันค่ะจดทะเบียนดำเนินการตั้งแต่2ปีขึ้นไปค่ะตัวนี้นะคะ
ค่ะ
วงเงินสินเชื่อค่ะวงเงินสินเชื่อขั้นต่ำที่จะขอกับทางธนาคารก็คือ 500,000 บาทนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยค่ะก็คือต้องกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวเท่านั้นนะคะลูกค้านะคะและระยะเวลาในการกู้ค่ะสูงสุดเนี่ยเราจะกู้ไม่เกิน35ปีในการผ่อนชำระนะคะหรือไม่เกิน65ปีของอายุของผู้กู้
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะตัวนี้เนาะ ในช่องทางการชำระเงินค่ะการชำระเงินเนี่ยก็จะชำระกันเป็นแบบงวดๆตามระยะเวลาสัญญาตลอดคงที่แบบนั้นเลยนะคะตลอดอายุการสัญญาจะผ่อนเท่ากันทุกเดือนนะคะตัวนี้นะคะส่วนการสมัครสินเชื่อบ้านนะคะตัวนี้ก็คือว่าเราเนี่ยจะสามารถสมัครบัตรเครดิตให้ลูกค้าด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความยินยอมของลูกค้าด้วยว่าต้องการสมัครบัตรเครดิตร่วมด้วยไหมหรือว่าไม่ต้องการ
ค่ะ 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 มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยไม่ได้มีผลอะไร
อืม
ต่อการอนุมัตินะคะตรงนี้นะคะส่วน ถ้าในกรณีลูกค้าค่ะเป็นผู้กู้คนเดียวเดิมผู้คนเดียวเนาะโอเคถ้าในกรณีมีผู้กู้ร่วมก็สามารถใช้ผู้กู้ร่วมได้นะคะแต่ว่าอายุต้อง20ปีขึ้นไป
ค่ะ ผู้คนเดียวค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะอันนี้ขออนุญาตแจ้งเกี่ยวกับตัวอัตราดอกเบี้ยค่ะลูกค้าอัตราดอกเบี้ยเราค่ะจะมีทั้งหมด3แบบนะคะ2แบบแรกค่ะจะเป็นเงื่อนไขตรงที่ว่าเราต้องสมัครครบ3ประเภทก็คือว่าสมัครประกันวงเงินคุ้มครองวงเงิน
ค่ะ อืม
MRTA นะคะ
ค่ะ
2ค่ะหักผ่านบัญชีนะคะ3ก็คือทำบัตร ATM นะคะตัวนี้นะคะซึ่ง2ประเภทนี้จะแตกต่างกันตรงที่ว่า 1ก็คือเราฟรีจำนองให้นะคะฟรีจำนองหมายถึงว่าธนาคารจะเป็นคนรับภาระเรื่องค่าจดจำนองเองก็คือ 1%
อืม อืม ค่ะ
นะคะดอกเบี้ยเฉลี่ย3ปีค่ะ1ถึงปีที่3จะอยู่ที่ 3.64 ค่ะ
ค่ะ
หลังจากปีที่3เป็นต้นไปดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 5.75 ก็คือตรงนี้นะคะ
อืมค่ะ
ส่วนแบบที่2ค่ะ อันนี้ลูกค้าเป็นรับภาระเรื่องค่าจดจำนองเองจะอยู่ที่ 3.39 นะคะปีที่4เป็นต้นไปจะอยู่ที่ 5.75 นะคะ
อืมค่ะ
หลังจากปีที่4เป็นต้นไปอะค่ะแบบที่1แบบที่2จะเท่ากันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าปีแรกถ้าแบบแรกอะค่ะในกรณีที่ธนาคารรับภาระเองนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าต้องมีสัญญาที่เรา5ปีคืออยู่กับเราที่เรา5 ปีไม่สามารถอยู่ที่เรา5ปีรีไฟแนนซ์ไปที่ไหนไม่ได้แต่ถ้าในกรณีครบ3ปีแล้วลูกค้าต้องการที่จะรีไฟแนนซ์ไปที่อื่นได้ไหมได้ค่ะลูกค้าคืนค่าจดจำนองให้เรา
อืม ค่ะ ค่ะ
1% ที่เราเสีย
อ๋อค่ะ
1 จำนองก็คือตามวงเงินที่เราจดจำนองไปครั้งแรก
อืม
นะคะตรงนี้นะคะส่วนแบบที่2ก็คืออยู่ที่เรา3ปีตามปกติพื้นฐานโดยทั่วไปเลยก็คือ3ปีสามารถรีไฟแนนซ์ได้ปกตินะคะส่วนแบบที่3ค่ะลูกค้าตัวนี้ไม่ต้องสมัครครบ3อย่างลูกค้าจะทำประกันก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เกี่ยว
ค่ะ อืม
ตัวนี้จะไม่มีผลต่อการอนุมัติใดๆเลยนะคะก็คือดอกเบี้ยค่ะปีที่1ถึงปีที่3จะเฉลี่ยอยู่ที่
อืมค่ะ
4.38 ค่ะ
ค่ะ
หลังจากปีที่4 อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงค่ะตลอดอายุสัญญานะคะจะอยู่ที่ประมาณ 4.93 จนถึง 5.29 ต่อปีนะคะ
ค่ะ
โดยอัตราดอกเบี้ยของ MRR เราอะค่ะจะอยู่ที่ลบ 7.83% นะคะตรงนี้นะคะซึ่งประกาศณวันที่ 3 ตุลานะคะ 2566 ค่ะลูกค้า
อืมค่ะ
นะคะในส่วนของตัวสินเชื่อบ้านเราของเราจะมีฟรีประเมินกับอัคคีภัยให้นะคะส่วนค่าจดจำนองเนี่ยก็อย่างที่แจ้งให้ลูกค้าทราบมันจะมีทั้งหมด2แบบหรือ 3แบบขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกเลยที่ให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ส่วนในแบบของตัว สินเชื่อที่อยู่อาศัยค่ะที่มีแบบอัคคีภัยขออนุญาตให้ดูตัวเอกสารนะคะตัวสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยอะค่ะสินเชื่อที่ธนาคารให้กู้ยืมค่ะเพื่อนำไปซื้อซ่อมแซมนะคะหรือรับโอนสินเชื่อที่อยู่อาศัยจากสถาบันการเงินอื่นๆนะคะซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่ออยู่อาศัยโดยลูกค้า
ได้ค่ะ
จะต้องจำนองนะคะที่อยู่อาศัยดังกล่าวเป็นหลักประกันในการให้สินเชื่อค่ะลูกค้าส่วนสินเชื่อบ้านแลกเงินซึ่งอันนี้ลูกค้าไม่ได้ขอวงเงินเพิ่มเติมเนาะแต่ว่าลูกค้าสามารถขอได้ในกรณีที่ผ่อนหมดแล้วและนำมาเข้าได้นะคะ
ค่ะ อ๋อ
สินเชื่อบ้านแลกเงินนะคะจะเป็นสินเชื่อที่ธนาคารให้กู้ยืมเพื่อนำไปใช้ในอุปโภคบริโภคส่วนบุคคล
ค่ะ
นะคะโดยมีหลักทรัพย์เนี่ย เป็นหลักประกันนะคะตัวนี้นะคะ วงเงินกู้ยืมอะค่ะและอัตราส่วนของวงเงินกู้ยืมอะค่ะสูงสุดไม่เกินร้อยละ100นะคะตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของทางธนาคารนะคะตัวนี้อย่างที่แจ้งค่ะกู้เท่าที่จำเป็นและชำระไหวนะคะ
ค่ะ
ส่วนระยะเวลาการกู้ยืมค่ะจะสูงสุดไม่เกิน35ปีหรืออายุผู้กู้ รวมอะค่ะระยะเวลากู้ยืมค่ะไม่เกิน65ปี
อ๋อค่ะ
นะคะของผู้กู้นะคะประเภทการผ่อนชำระค่ะจะผ่อนชำระทุกเดือนเป็นงวดๆนะคะตัวนี้นะคะอัตราดอกเบี้ยค่ะจะเป็นไปตามที่ธนาคารประกาศเลยนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของตัวประเมินที่เราบอกว่าเราของเราจะมีฟรีประเมินกับฟรี
อืมค่ะ
อัคคีภัยให้
ค่ะ
ในส่วนของประเมินนะคะโดยปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 2,575 บาทซึ่งตัวนี้เราฟรีให้ส่วนค่าเบี้ยประกันค่ะเราฟรีให้นะคะปกติเนี่ยค่าเบี้ยประกันเนี่ยจะเป็นไปตามเงื่อนไขของการประกันขึ้นอยู่กับปัจจัยเช่นพวกทุนประกันหลักประกันต่างๆนะคะตัวนี้ส่วนค่าอากรสแตมป์ค่ะจะมีอยู่ใน
อ๋อ ค่ะ
0.05 ก็คือจะหักอยู่ในวงเงินตรงนั้นถ้าในกรณีอนุมัติมานะคะลูกค้าส่วนค่าจดจำนองก็อยู่ที่ร้อยละ
ค่ะ
1% ของวงเงินนะคะ ค่างวดตามที่ระบุตามสัญญาค่ะก็คือจะเป็นค่างวดเท่าๆกันหลังจากที่อนุมัติมาแล้วก็จะมีค่างวดแจ้งลูกค้าด้วยว่าลูกค้าผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะตรงนี้ ในส่วนของในกรณีที่ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
ปิด บัญชีรีไฟแนนซ์ก่อนนะคะที่จะไปสถาบันอื่นก่อน3ปีอะค่ะตัวนี้จะมีเบี้ยปรับด้วยนะคะ
ค่ะ
3% นะคะของยอดเงินต้นคงเหลือนะวันปิดบัญชีค่ะลูกค้าก็คือว่าเบี้ยปรับอะค่ะลูกค้า
อ๋อค่ะ
เบี้ยปรับตรงนี้ค่ะ เช่นว่า ลูกค้าเนี่ย ตอนแรกที่เหลือมาของวงเงินสินเชื่อคือ1 ล้านเนาะณปัจจุบันเหลือ
อ่าค่ะ
800,000 ค่ะเราจะเอาเบี้ยปรับอะค่ะแล้วก็ยอด
ค่ะ คงเหลือ
เอายอดเงินต้นคงเหลือค่ะณวันที่ลูกค้าค่ะปิดบัญชีเนาะ
อ๋อ
คูณกับเบี้ยปรับค่ะลูกค้าก็คือเอา
อืม
800,000 คูณด้วย 3% จะเท่ากับ 24,000 อันนี้คือเบี้ยปรับของลูกค้านะคะตรงนี้เลยนะคะจะเป็นการคิดคำนวณประมาณนี้นะคะในกรณีที่ปิดก่อน3ปีน่าจะมีเบี้ยปรับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
3% แต่ถ้าในกรณีเกิน3ปีไปแล้วลูกค้าก็สามารถรีไฟแนนซ์ได้ตามปกติถ้าในกรณีลูกค้ารับภาระเรื่องค่าจดจำนองเอง
โอเค อืมค่ะ
นะคะตรงนี้เนาะส่วนอย่างที่3ค่ะขออนุญาตให้ลูกค้าดูเอกสารนะคะตรงนี้ค่ะ แบบที่3ค่ะจะเป็นประกันอัคคีภัยอย่างที่ฟ้าแจ้งนะคะก็คือจะมีภาคบังคับและภาคสมัครใจ
ค่ะ ค่ะ
แบบแรกค่ะจะเป็นประกันอัคคีภัยที่เป็นภาคบังคับแบบที่2จะเป็นประกันวงเงินสินเชื่อ MRTA นะคะเป็นแบบภาคสมัครใจขออนุญาตอธิบายแบบแรกก่อนนะคะแบบแรกค่ะจะเป็นประกันอัคคีภัยคุ้มครองสิ่งปลูกสร้างที่เป็นหลักประกันเพื่อบรรเทาความเสียหายจากอัคคีภัยหรือภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นซึ่งประกันอัคคีภัยของเราค่ะจะเป็นของบริษัทอาริอันนะคะเราเป็นเพียงนายหน้านะคะที่เป็นประกันภัยเท่านั้นนะคะแนะนำประกันภัยเท่านั้นนะคะตัวนี้นะคะประโยชน์ในการทำประกันอัคคีภัยค่ะลูกค้าให้ความคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากไฟไหม้และภัยอื่นๆตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ค่ะโดยวงเงินค่าสินไหมอะค่ะที่ได้รับจากการประกันภัยธนาคารจะให้นำมาจ่ายค่าซ่อมแซมหรือทรัพย์สินที่ได้เอาประกันภัยไว้นะคะหักมาชำระหนี้ต่างๆแล้วก็จะคืนให้แก่ลูกค้าถ้าหาก
ค่ะ ได้เลย โอเค
คงเหลือถ้าหากวงเงินตรงนั้นเหลือก็จะโอนคืนให้แก่ลูกค้าถ้ามีนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะส่วนข้อดีของการทำประกันอัคคีภัยค่ะก็คือว่าช่วยลดภาระกับลูกค้านะคะสำหรับค่าเบี้ยประกันภัยปีต่ออายุค่ะ2ค่ะธนาคารจะช่วยเป็นผู้ประสานงานการเรียกค่าสินไหมทดแทนค่ะที่ไม่เป็นธรรมให้กับลูกค้านะคะ3ค่ะธนาคารมีมาตรการช่วยเหลือพิเศษกรณีลูกค้าประสบภัยพิบัติค่ะตรงนี้จะเป็นประกันอัคคีภัยนะคะ
ค่ะ
แบบที่2ค่ะจะเป็นประกันชีวิตคุ้มครองวงเงินสินเชื่อบ้าน MRTA ซึ่งเป็นบริษัทของ Prudential ประกันชีวิตนะคะโดยธนาคารเป็นเพียงนายหน้าประกันภัยเท่านั้นนะคะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ตัวประกันวงเงินสินเชื่อบ้านนะคะหากผู้เสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงบริษัทประกันค่ะจะเป็นผู้รับผิดชอบชำระหนี้แทนแก่ผู้กู้ตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์
ค่ะ
นะคะซึ่งตัวนี้ค่ะทุนประกันจะมีทั้งหมด3แบบนะคะซึ่งทุนประกันจะมี3แบบก็คือว่าคุ้มครอง
ค่ะ
80% 90% และ 100% ค่ะของวงเงินสินเชื่อที่อนุมัตินะคะโดยระยะเวลาคุ้มครองจะมี3แบบเช่นกันนะคะจะมี 10 ปี
ค่ะ ค่ะ
15 ปีและ 20 ปีนะคะถามว่า5 ปีมีไหม5 ปีมีค่ะแต่จะให้ผู้ที่อายุตั้งแต่ 56 ถึง 65 เท่านั้นนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ธนาคารไม่ได้บังคับลูกค้าทำไม่ได้มีผลต่อการอนุมัติด้วยลูกค้าจะทำหรือไม่ทำก็ได้
เออ อืม ค่ะ
นะคะตรงนี้เนาะ
แล้วแต่เราเลือกแผน
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนกรมธรรม์ค่ะในกรณีที่ลูกค้าทำไปแล้วลูกค้าบอกว่าต้องการยกเลิกได้ไหมยกเลิกได้ปกติค่ะ
อ๋อ
หลังจากได้รับเล่มกรมธรรม์แล้วลูกค้าสามารถยกเลิกได้ภายใน30วัน
ค่ะ
ถ้า30วันลูกค้ายกเลิกเนี่ยอาจจะมีหักค่าเล่ม500บาทนะคะในการออกค่าเล่มเนาะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าหลังจาก30วันยกเลิกได้ไหมยกเลิกได้ค่ะแต่ว่าอันนี้จะได้ตามสัดส่วนนะคะของความคุ้มครองอาจจะไม่ได้คืนเต็มจำนวนที่ค่าเบี้ยออกมาอย่างนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนะ ขออนุญาตแจ้งช่องทางการชำระเงินนะคะเพื่อชำระสินเชื่อนะคะก็คือจะมีของทาง TTB นะคะ1ช่องทางก็คือ ทาง TTB เนี่ยสามารถชำระได้ก็คือผ่านตู้ ATM ค่ะตัดบัญชีหักผ่านบัญชีนะคะแล้วก็ทาง TTB Touch แล้วก็ Counter Service ทุกสาขาเลยตัวทั้ง4ช่องทางที่แจ้งอะค่ะการชำระเงินจะไม่มีค่าธรรมเนียมเลยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะก็จะเป็นที่ทำการไปรษณีย์ Counter Service แล้วก็โลตัสนะคะทั้ง3ช่องทางนี้อาจจะมีค่าธรรมเนียมแตกต่างกันไปอาจจะมีรายการละ10บาทและ15บาท
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งถ้าเป็นที่ทำการไปรษณีย์ค่ะตัวนี้ จะมีถ้าในกรุงเทพค่ะจะเสีย10บาทปริมณฑลจะเสีย15บาทนะคะซึ่งต่อรายการนะคะจะอยู่ที่ 50,000 บาทไม่เกินนะคะแต่ต่อวันเนี่ยจะกี่ครั้งก็ได้แต่ต่อรายการจะไม่เกิน
ค่ะ
50,000 แต่ถ้าในกรณีเคาน์เตอร์เซอร์วิสอะค่ะลูกค้าตัวนี้ค่ะถ้าเป็นในกรุงเทพจะเสีย15บาทปริมณฑลจะเสีย20บาทนะคะรายการต่อรายการจะไม่เกิน 49,000 นะคะทั้งวันเนี่ยจะไม่เกิน 100,000 บาทนะคะส่วนทางโลตัสค่ะเสียค่าธรรมเนียมในกรุงเทพ10บาทปริมณฑลนะคะเสีย10บาทเหมือนกันนะคะต่อรายการค่ะจะไม่เกิน 49,000 แต่ทั้งวันเนี่ยจะไม่เกิน2รายการนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกช่องทางชำระได้เลยนะคะ
อืมค่ะ
ได้ค่ะแต่ถ้าในปกติอะค่ะลูกค้าจะส่วนมากถ้าสะดวกก็เป็นสมัครทัชก็ได้ค่ะหรือว่าหักผ่านบัญชีก็ได้นะคะตรงนี้แนะนำได้นะคะแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ค่ะขออนุญาตแจ้งเกี่ยวกับเอกสารนะคะที่ลูกค้าจะต้องเตรียมนะคะ1 ก็จะมีบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านซึ่งรายละเอียดในการเตรียมเอกสารนะคะฟ้าขอแจ้งตามนี้นะคะก็จะมีบัตรประชาชนค่ะสำเนาทะเบียนบ้านสลิปเงินเดือนย้อนหลัง6เดือนนะคะบวกกับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
statement นะคะย้อนหลัง 6เดือนหน้าสมุดบัญชีค่ะและสัญญากู้ยืมเงินสัญญาเงินกู้ค่ะจากธนาคารเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีสำเนาโฉนดทด13นะคะใบเสร็จรับเงินล่าสุดนะคะของธนาคารเดิมด้วยนะคะถ้ามีเอกสารอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวฟ้าจะแจ้งเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้นะคะอันนี้ขออนุญาตให้ลูกค้าค่ะรบกวนทำรายการ
ค่ะ อืม ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
checklist ให้ฟ้านิดนึงนะคะเนื่องจากว่าอันนี้จะมีการสอบถามว่า
อืม
มีอะไรบ้างที่ลูกค้าเนี่ยที่เจ้าหน้าที่อธิบายบ้างถ้าลูกค้า
อืม
ดูแล้วเนี่ยยังไม่เข้าใจลูกค้าสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะสามารถ
อ๋อได้ค่ะ
ติ๊กรายละเอียดได้เลยค่ะ
อืม อ่ะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ค่ะลูกค้าส่วนอันนี้จะเป็นเอกสารค่ะลูกค้าเอกสารที่อธิบายไปเบื้องต้นเมื่อสักครู่นะคะจะเป็นตัว
อ่าค่ะ
fact sheet ให้เป็น fact sheet ให้แก่ลูกค้านะคะ
ได้ค่ะ
ส่วนช่องทางในการติดต่อหรือสอบถามนะคะลูกค้าสามารถสอบถามได้3ช่องทางเลยก็คือทาง www นะคะ ttbbank.com เนาะ
อืม
แล้วก็ทาง call center 1428 หรือจะโทรสอบถามฟ้าโดยตรงก็ได้ค่ะเดี๋ยวฟ้าให้นำบัตรไปค่ะอันนี้จะเป็นนามบัตรฟ้านะคะอันนี้ลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยส่วนถ้ามีอะไรที่ลูกค้าทำไปแล้วเกิดไม่เกิดข้อร้องเรียนหรือว่าเกิดข้อสงสัยและอยากให้คำแนะนำเพิ่มเติมค่ะลูกค้าสามารถมี2ช่องทางเหมือนกันค่ะก็คือทาง www.ttbbank.com แล้วก็ทาง
ค่ะ อืมได้ค่ะ อืม
call center ค่ะ 1428 นะคะตรงนี้นะคะอันนี้มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะลูกค้า
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีค่ะเดี๋ยวจะกลับไปเตรียมเอกสารแล้วเดี๋ยวจะมายื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะถ้ายังไงก็ติดต่อฟ้าได้หรือว่าช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะอันนี้ไม่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่วางใจ TTB ดูแลค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ